ฉันก็จุกแปลกๆของฉัน
เธอแปลกตั้งแต่ <laughs> ยืนแอบอะ <laughs> ยืนแปลก
ดันรอดเสยวะ
เธอชอบตอนไปหาเพื่อนเออมาตรงนี้
ปั่นไปเดี๋ยวไปหา อุ้ยฉันเล่นบ้านใหญ่ฮะ ฉันเล่นบ้านใหญ่ตั้งนานแล้วเพื่อนไม่เธอ
ทำไมเธอต้องมาสภาพนี้ตลอดเลย
ฉันไม่ฉันเล่นบ้านใหญ่ตั้งนานแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ยอมไปไหน ฉันเกิดบ้านใหญ่อะ
สภาพแบบวิ่งมา <laughs> เหมือนเดิมเลย ฉันนั่งปั่นแบบเหมือนเดจาวูตลอดเวลา
เธอจะมาเครื่องไหนต่อเธอมาฮิวให้หน่อยนะ
อ๋อแล้วเธอไม่มาปั่นกับฉันด้วยเหรอ
ฉันอยู่ไกลอะมาฉีดไกลฉัน save ฉันอยู่ปั่นล็อกเป็ดล็อกไก่อะเธอเธอมาฮิวให้หน่อยดิ
เนี่ย เดีย เดียฉันรันเครื่อง ทัน เธอไม่ยอมปั่นดีไม่เจอเสาขาวดีไม่เสาขาวเครื่องฉันฉันปั่นเร็ว
ต้องบอกว่าดีที่เพื่อนไม่ล้มเร็ว
ใช่เหรอ
ใช่
วิ่งสภาพมาแกะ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  เหมือนเดิมเป๊ะ
บอกมาแฮก
เหมือนเดิมเป๊ะ
<laughs>
เป๊ะเลย
ทำไมเธอต้องวิ่งสภาพนั้นผ่านเพื่อนฉันตลอดให้เพื่อนเห็นตลอดแต่ก็ เมืองแบบมีออกจากกว้างขวางอะคิดดูเลยนะ วิ่งสภาพนั้นมาเพื่อนต้องเห็นฉันตลอดฉันก็ไม่เข้าใจโอ้โหล็อกเครื่อง ช่วยเพื่อนซะหน่อย เอ้าทำไมเธอปั่นได้เธอไม่ล็อก
ปั่นไม่ได้แล้วมีซอมบี้
โอ้ยมันมีไฟสายไฟสายให้ก็ได้
พามันเดินไปตรงอื่นดีกว่าไหม มันจะฉาย
อุ้ย หิวแตก มามาเพื่อน เราเพื่อนทำไมจุกมาหาคนเจ็บแล้ว คิมุระมาฉัน น่าคิมุระนะน่าจะไปไหน ไปไกลฉันไม่ไปนะฉันจะปั่น ควรหยุดได้แล้ว
มันก็ต้องเห็นเพื่อนฉันวิ่งแบ๊วๆไปแล้วไปเลย
เธออย่าดี
วิ่งตามตูดเพื่อนเอาแล้วไฟฉายมีก็ไม่ส่องด้วยนะเอาเอาเอา เอา
ไม่ถูกอ่ะ
เอาเอา สุดท้ายฉันก็ต้องลั่น
เธอทักฉันน่ะ เธอทักกันทำไมอ่ะก็ไม่มีสติสตังค์แล้วอุ้ยเธอเพื่อนหิวหิว
ไม่ได้จังหวะนี้มันต้องแซวไว้ก่อน
อืม
เอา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 
อุ้ยแล้วฉันใช้ทำไมวะฉันใช้สปินทำไมก้น
เสียงดัง อะไรของเธอนักหนาไม่รู้
โอเคจะไปช่วยเพื่อนนะ
ฉันจะรอมันจุกตรงนี้
ทำไมฉันต้องเป็นสภาพแบบนั้นวิ่งผ่านเพื่อนตลอดมันก็ไม่เข้าใจ แมปทางซ้ายก็มีนะ
ไม่เอาฉันนะไม่เอา น่าจะไป
โอ้โหเพื่อนทำไมเพื่อนชอบบอกตำแหน่ง killer ฉันไม่เข้าใจเลย
ใครบอกตำแหน่ง
เพื่อนอะดิทำเครื่องแตกบอกตำแหน่ง killer เฉย
ตัวเองวิ่งไปตรงนั้นเองอะไม่โทษเพื่อน
เพื่อนมันปั่นแตกอะดิ เพื่อนที่ฉันอยู่อะ ก็เลยเดินตามไปเลย แต่เขาก็จุกได้อยู่นิดนึงไม่น่าทักเลย ทักใครไม่ได้ คนนี้เขายังไม่โดนสาวขาวนะเธอ
เครื่องอลันไม่ใช่เครื่องฉัน
เฮ้ยเธอปั่นคนละเครื่องเหรอ เกินนะบางทีอะ
ใช่แล้วฉันไม่รู้เขาปั่นไหนฉันปั่นซ้ายล่าง ซึ่ง killer ก็น่าจะเตรียมโซนแล้วเพราะเขาไม่ตามฉันซ้ายล่าง น่าจะไปเตรียมโซนขวาทั้งแถบหรือเปล่า
แหวบ
เจอ killer ตลอดเวลาเลย
เฮ้ยอย่าทักดิ เขาจะมาตั้งใจช่วย เธอก็ทักซะ เธอก็เจอตลอดเนี่ยฉันก็เจออีกแล้วเขาจะซ้ำเพื่อนเพื่อน
เธอจะซ้ำเพื่อนอะ
ฉันจะปกป้องเธอเอง
เธอจะซ้ำเพื่อนทำไมเธอไม่ได้เล่น killer
เขาจะซ้ำเนี่ยเขามาซ้ำเพื่อนเราฉันจะปกป้องเธอฉันจะปกป้องเพื่อนนะเธอปั่นไปนะ โอ้ย โอเค มันโดนตี อืมตามมาแล้ว โอเค เพื่อนตามทันแล้ว มาฉันปกป้องเธอฉันล้มแทนเธอโถ ฉันยังไม่โดนเสาขาวไง โอเคแขวนเธอแขวนไปก่อน ทันไหม
ไม่ทัน
อีกเครื่องเดียว โอเคเพื่อน ปลอดภัยแล้วสินะ
ล็อกนานมาก
พี่เธอกลับมา โซนฉันอ้าวแล้วทำไมต้องเป็นฉันที่โดนโซนไม่เข้าใจเลยเฮ้ยเธอมันไปเอาเครื่องใครปั่นอยู่อะ มันดิ่งไปเอาเครื่องเลยเครื่องที่ปั่นอะ อ้าวเราเพื่อนไม่มาดึงฉันเลยเธอเขาอยู่ไกลค่ะไม่มาดึงฉันเลย คิมูระก็ไม่มา คิมูระไม่มาอลันไม่มา อะไรของเขาวะกูอุตส่าห์ช่วยอ่ะ
เธอจะงองแงทำไมเนี่ย
ฉันอุตส่าห์ช่วยเขาโอ้โหกว่าจะมาเธอถึงก่อนจริง เออ โอเคโอเคทำงี้กันนะ ตามฉัน แทงหลัง โอเค ฉันเป็นคนช่วยเพื่อนแล้วฉันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละอืม
ประตูหลังบ้านเล็ก
ฉันเฮ้ยอเล็ก
อลัน
ไม่จะทัก โอ้เขาร้องเลยอ่ะมันไม่ไหวกันแล้ว มันตามใคร
อเล็กคือใคร
อุ้ยเธอเพื่อนเธออยู่ไหนเธออยู่กลางแมปปะเธอฮิวฉันก่อน
มามาตรงนี้ฉันมีกระเป๋าฉันหิวเร็วมากเนี่ยกระเป๋าม่วงเลย
วิ่งไปฮิวกันบ้านใหญ่บ้านใหญ่ เอออ่ะ โอ้โหอะไรวะ เธอแม่งช็อต feel ฉันทั้งเกมมาเกมเนี้ย แม่งไม่ได้แล้ว โดนช็อต feel ทั้งเกมจบแล้ว เธอฉันเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละฉันจะแสดงความเนียนในการเข้าประตูให้ดู เอ้าทำ เธออยู่ไหนอะเธอเข้าได้ไหม
ไม่ได้หรอก
อุ้ยอุ้ยโดนทีนึงเนาะ อุ้ยฉันตีลังกา ฉันตีลังกาเข้าเมื่อกี้เนี่ยโคตรเท่อะ